อยากเป็นคนแรกของตระกูลนะครับ
อืม
เพื่อรับราชการเพราะว่าไม่มีใครเรียนหนังสือสักคนเลย ส่วนมากทำธุรกิจเครือข่ายก็คือทำไปสักพักหนึ่งปุ๊บ ก็คือบริษัทหนี
คนเราต้องทำตามศาสตร์ชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะคร
ครับสวัสดีครับ
ับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ศาสตร์ชีวิตออนไลน์นะต้องมีออนไลน์ด้วย
อ่ะ นะฮะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะเราต้องรวบรัดตัดตอนเพราะว่าเราเป็นออนไลน์คุณผู้ชมนะฮะแขกรับเชิญของเรานะมาไกลมากเลยบินตรงมาจากกาฬสินธุ์นะคุณผู้ชมนะฮะขอต้อนรับพี่เก๋เกษมสันต์ประโพทังนะฮะสวัสดี
ครับผม อ่า เกือบ โอ้โห
ครับ
ครับ
บินตรงมาจากกาฬสินธุ์เลยนะ
สวัสดีครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเป็นคนกาฬสินธุ์หรือเปล่าพี่เก๋
เป็นคนจังหวัดมหาสารคามครับ
อ๋อ
มหาสาร
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันไหม
คาม
ใช่ครับ
อ๋อเหรอใกล้ๆกันใช่ไหมจ๊ะ
ใกล้กันโซนเดียวกันแล้ว
เมื่อก่อนพนักงานทีวีพูลเราเนี่ยจะอยู่กาฬสินธุ์มหาสารคามเยอะมาก
อ่
ใช่ครับ
ลูกสาวเต๋านี่อยู่มหาสารคามเยอะมาก
า โอ้โห
ครับ
กระเทยเยอะมากเลย
<laughs> อ๋อสารคามมีมหาลัยดังไง
มาแล้วครับ
ใช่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 
สองที่สองที่ แล้วไอ้ที่สองที่แยกออกมานอกเมืองเนี่ยใหญ่โตมากเป็นอาณาจักรเขาเลยนะ
ใช่ ใช่ฮะนะฮะ
อ่า
พี่เก๋ถามก่อนว่า เป็นคนมหาสารคามที่บ้านเนี่ยร่ำรวยหรือว่าลำบากครับพี่เก๋
ต้องเขาสมัยตั้งแต่เด็กนะครับก็คือเป็นคนที่พ่อแม่ก็คือทำนา
ชาวไร่ชาวนา
ใช่ครับเพราะนั้นคือ ก็ถือว่าปานกลางครับไม่ลำบาก
อืม
อ๋อถือว่าไม่ได้ลำบากมาก
มากมาย ใช่ครับ
สำหรับมีนาเยอะ
ใช่ครับ
พี่เก๋มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีสองคนครับ
อ่า
ผมเป็นลูกชายคนที่คนโตครับ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าไม่ลำบากเพราะถ้าเกิดที่ผ่านๆมานี้5
ก็
คน7 คน9 คนก็มี
เก้าคน
ครับ
เราสัมภาษณ์มาพี่น้องเก้าคน
แล้ว
ใช่ครับ
อ่าก็
บางคนเป็นคนสุดท้องบางคนก็เป็นคนที่คนกลาง
ครับ
อ่า
แสดงก็ไม่ได้ลำบากอ่ะ
ครับ
อ่า
โอ้นะฮะปัจจุบันแต่งงานแล้ว
ครับ
นะฮะ
มีลูก
กี่คนแล้วฮะ
สองคนครับ
สองคนนะฮะ
คนชายหญิงครับ
ชายหญิงเลย
เอ๊ะคุณผูกใจกับเลขสองนะ
โอ
ใช่ครับ
้
อ๋อ
ไม่กล้าสามครับ
ไม่กล้าถาม
อ๋อ อ๋อลงตัวดีนะคือผู้ชายผู้หญิงจริงๆเขาบอกถ้าเกิดมีลูกลูกคนเดียวก็เสี่ยงเกินไป
ครับ
อืม
สามคนเริ่มลำบากละ
ใช่ครับ ครับ
เริ่มจะเลี้ยงไหวไหม
ใช่ครับ
อืมนะฮะ
คือตอนที่เราอยากมีลูกบางทีเราก็อาจยังไม่แบบ มีมากยังไม่สบาย
ใช่ครับ ครับ
อ่าแต่ตอนนี้คือสองคนแล้ว
สองคนแล้วครับ
นะฮะ
ครับผม
ตอนที่เราอยู่ที่กาฬสินธุ์เนี่ยด้วยความที่ครอบครัวเป็นครอบครัวปานกลาง
ครับ
นะฮะตอนนั้นพี่เก๋เรียนอะไรยังไงบ้างเลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อก็คือผมนะจบมหาลัยมหาสารคาม
อ๋อ
อืม
ก็คือเอกการบัญชีและการจัดการนะครับ
อ๋
บัญชีนะ
ตัวเองได้เรียนการจัดการนะครับในส่วนตัว
อ อ๋
อ่า
ตอนนี้คือจบโทก็คือรัฐประศาสนศาสตร์
อ ที่ที่
อ่า
ใช่ครับ
ที่สารคาม
ที่มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ
อ๋อ
ครับบ้านสมเด็จของเรานี่แหละ
ทำไมขยับมาจากการจัดการมาที่รปส
เพราะว่าผมรับราชการ
อ๋ออ๋ออ๋อไปทาง
มารับราชการ
อ๋อ
นู้นเลย
ครับอันนี้คือผมก็อยู่ตำแหน่งก็คือนักจัดการงานทั่วไป
อ๋อ อ๋อฮะ ฮะ
นึกว่าจะกลุยทางเข้าการเมืองที่จะเลือกตั้งที่ไม่เลย
อ๋อก็อนาคตไม่แน่ครับ
อ๋
นี่
อนาคตไม่แน่
เออ
อนะ
ครับอนาคตไม่แน่
ฝากสสเก๋ด้วยนะฮะ
เออ
อนาคตไม่แน่เพราะ
เออ
เออ
เราก็อยากทำเพื่อชาวบ้านนะครับ
เออ
ครับ
เพราะเราคุกคีกับชาวบ้านนะครับ
นะฮะ ฮะ
อืม
นะฮะสมัยตอนนั้นเรียนเป็นคนเอาต้องถามก่อนเป็นคนเรียนเก่งไหมฮะ
ก็ถือว่าปานกลางเพราะว่าเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายว่าในส่วน การเรียนเนี่ยคือเรา ทำยังไงให้ได้เป็นราชการความหวังเรานะครับ
อืมอืม
อ๋อ
เพราะนั้นคือ พยายามเรียนให้มันจบ
อืม
เพราะเราก็ไปหาสอบอีกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อ๋อ
เพราะนั้นคือครับ
ชอบ ชอบราชการหรือว่าเป็นตามที่เขานิยมกัน
มันเป็นอาชีพหมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยครอบครัวผมเนี่ยคือบรรดาหลานแปดคนเนาะลูกของยายเนี่ยครับมีทั้ง
คนบ้านต่างจังหวัดบ้านเราอ่ะ ก็คือไปทาง
ไม่มีสักคนเลย
ไม่มีสักคน
ครับก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากเป็นคนแรกของตระกูลนะครับในการ
อ๋
อ๋อ
ที่รับราชการ
อ ฮะ
เพราะว่าเราก็ เอาง่ายว่า ครอบครัวไม่มีพื้นฐานในเรื่องของธุรกิจอะไรเลยนะครับแต่
อ่าอ่าอ่า ครับ
อ๋อ
อ๋อธุรกิจก็ไม่มี
วันนี้คือ ใช่ครับ
ราชการก็ไม่ค่อยมีใครรับ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากฉีกมานี้
ก็คือหมายถึงว่าอยากเป็นคนแรกของตระกูลนะครับ
อืมอืม
เพื่อรับราชการเพราะว่าไม่มีใครเรียนหนังสือสักคนเลย
อืม
อ้าว
อืม
ครับ ส่วนมากก็เรียนถึงม.6 อย่างนี้ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้เรียนต่อ
ใช่ครับ
อย่าบอกว่ามีความคิดว่าที่มีที่นาเยอะไม่จำเป็นต้องเรียนเด็ก
แต่พี่
ไม่
บางคนมีในสมัยก่อนคือที่
ไม่ก็คือที่นาก็ปกติครับแต่ว่าคือถามว่าวันนี้เนี่ยคือมันต้องอยู่ที่เราเพราะว่าในรุ่นเดียวกันผมก็ในหมู่บ้านก็ประมาณสักเรียนสองคนเอง
อ่า อ่าอ่า
อืม
ที่จบปตรีนะครับ
อ๋อ
ครับไม่เยอะ
เราภูมิใจไหมครับคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจไหมว่าเก๋บอกว่าในหมู่บ้านมีแค่สองคนที่จบปริญญาตรี
เออ
ในก็หมายถึงว่าผมก็เอาง่ายว่าเป็นคนที่ชอบกิจกรรมนะครับ
อืม
อืม
ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยผมว่าภูมิใจในเรื่องที่ว่าวันนี้เนี่ยพ่อแม่ผมก็คือได้อาศัยผมด้วย
อืม
โอ้
ได้สิทธิ์ของรักษาพยาบาลด้วยมันก็จะทำให้
อ๋
อ๋อราชการ
ใช่ครับ
อ
นี่คือจุดเด่นตรงนี้
ก็คือผมยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งผมไม่รู้หรอกว่าทุกคนจะมีเงินในกระเป๋าถึงแสนไหม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่วันหนึ่งพ่อผมนี่คือป่วยป่วยคือเป็นโรค
เออ
ครับ
ต้อกระจก
อ๋อ
ผมคือวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใช้ตังค์สักบาท
อ๋อ
อ๋อมี
วันนั้นคือ
ใช่ใช่
ผมใช้แค่ว่ามันคือค่าห้องพิเศษ
อืม
ก็คือส่วนเกินแค่นั้นเอง
ส่วนต่าง
อยากเป็นคนแรกในราชการในตระกูลเราแล้วไม่พอแถมได้ใช้สวัสดิการเต็มที่
ใช่มันก็ภูมิใจ
อ่าฮะภูมิใจนะ
อ่
ครับ
ฮะ
า
มันภูมิใจมากๆในส่วนนี้นะเพราะว่าผมก็ตั้งใจละครับ
อืม ฮะ
แล้วนอกจากทำงานราชการมีอาชีพอื่นเสริมไหม
ผมก็พอเราเป็นรับราชการเนาะก็คือเรามารู้ว่าในชีวิตเราเนี่ยต้องดำเนินการดำเนินต่อไปในเรื่องของรายได้
อืม
ซึ่งเรามีครอบครัวเนี่ยคือ เราไม่ใช่ดูแลแค่ลูกใช่ไหมครับ
อืม
อ่าเราเริ่มมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น
มี ทุกอย่างครับ
อืม
เออ
เพราะนั้นคือผมเลยบอกว่าวันนี้เนี่ยมันต้องหาอะไรที่เสริม
อืม
ผมเป็นคนที่เปิดโอกาสว่าวันนี้พอผมไปเจอธุรกิจที่ผ่านมาต้อง
อืม
อืม
ขอบคุณนะครับ
อืม
อืมอืมอืม
มันทำให้เรามีประสบการณ์
แสดงว่าไปผิดหวังมา
ผิดหวังเยอะ ผิดหวังเยอะ
โอ้โหต้องใช้
เออ
ผิดหวังเยอะ
เล่าให้
เยอะ
ก็อยู่ประมาณ
ฟังได้ไหม
ในวงการ20ปี
ไม่ต้องไปพูดชื่อนะ
โอ้
ใช่ครับ
เล่าเกี่ยวกับเรื่องของการโดนหลอกการผิดหวังให้
คือ
อืมอืมอืม
หน่อยเลยพี่เก๋
คือส่วนมากนะครับส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของสินค้าเพราะผมไม่ทำแนวเรื่องตัวนั้นอยู่แล้วเ
อืม อืม
อืมอืมอืม
พราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีผิดกฎหมาย
อ่าอ่าครับ
อืม
ข้าราชการคือรับสองเด้งนะครับ
อ๋
อ๋อก็เลย
เพราะฉะนั้นผมก็เลยส่วนมากทำธุรกิจเครือข่ายก็คือทำไปสักพักหนึ่งปุ๊บ
อ
ก็คือบริษัทหนี ถูกต้องไหมครับหายไปเลย
อ๋อสินค้าทุกอย่าง คือตอนทำนี่
สินค้ามีอยู่
ไม่ตอนทำนี่คือก็ได้
ถูกต้องครับ
รายได้ตามที่เขาบอกแต่สุดท้ายเขาก็ปิดบริษัทนี้เฉยดื้อๆดีนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ดื้อๆครับ
ครั้งแรกครั้งแรกก่อนพี่เก๋
อ๋อ
ตอนที่แบบเราทำกำลังเราก็โอเคทำกำลังทำได้ดีแล้วเป็นรายได้เสริม
อืม
วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันปิดแล้วอ่ะเราได้กลิ่นแล้วว่ามันปิดเนี่ยเราทราบยังไงหรือว่าเราไปแล้วมันปิดเลยหรือว่ายังไงหรือเพื่อนบอก
ไม่คือตอนแรกเราก็ดูปกติใช่ไหมครับ
อ่า
อืมอืม
แต่รับหลังตอนหลังมาเนี่ยคือหมายถึงว่า ในเรื่องการส่งสินค้า นะครับมีการมีปัญหา
อืม
อ๋อ
สินค้าอาจจะส่งไม่ทัน
เออเออเออ
เพราะผมบอกทำบริษัทแรกที่ผมประทับใจนะครับ
อืม
5 วันออกก็คือรายได้เนี่ยเข้ามา
5 วันเงินออกละ
พี่เต๋าคิดดูว่ารายได้ตรงนี้มาเนี่ยผมยังมองอีกว่า วันหนึ่งเนี่ยมันมีใครที่ปิดล้านหนึ่งไหม
เออเออเออ
ไม่มีนะครับบริษัทไม่มีทีมงานไหนที่ปิดเป็นล้านเราขายของวันหนึ่งก็ไม่ถึงหมื่น
อืม
เออเออเออ
อืมอืมอืม
อย่างจริงใช่ไหมครับ
เออ
แต่เครือข่ายมันสามารถปิดเป็นล้านได้
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือที่เป็นล้านเนี่ย ดังเลยเพราะว่าผมเป็นคนแนะนำ
อืม
ตอนนั้นนะที่ชอบเครือข่าย
โอ้โห
ก็คือมีแต่คนว่าอ้าวใครแนะนำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า มันเป็นอะไรที่มันมีเสน่ห์ในเครือข่ายแต่ผมไม่ยอมแพ้นะ
อืม
เพราะเรามี ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือ
ครับ
เราดูแล้วว่ามันไปได้
อืมอืม
นะเราไปได้แต่ว่าคือผมจะเน้นในเรื่องของสินค้า
อืม ครับ
อ่าฮะ
ครับ
อ่ะบริษัทปิด
แล้วไป
แล้วเราก็ไปทำบริษัทสองที่สอง
ใช่ครับ ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมกี่เดือนปิดกี่เดือนปิดกี่เดือนปิด
ครับ บาง บริษัทก็ประมาณปีหนึ่ง
ปี
บางบริษัทก็
เออ
หนึ่ง
6 เดือน
ก็สั้นนะ
บางบริษัทก็เราไปท้ายๆก็มี
โอ้โ
อ๋อ
ครับ
ห
อ๋อจริงๆคือไอ้ที่เขาปิดคือไอ้ที่ว่า6 เดือนนี่คือเราไปช่วงขายเฉย
ใช่ครับมี6 เดือนมี1 ปีมีอะไรบ้างครับมีเป็นทุกเครือข่ายครับเพราะ
อืม อือฮึ
เอาแล้ว
นั้นคือครับ
พอไปปิดสองสามบริษัทอะไม่รู้สึกว่า ระแวง
คือผมพอช่วงหลังเนี่ยมาดูแล้วว่าวันนี้เราต้องดูบริษัทที่มีความมั่นคง
อืม
มีชื่อเสียงเพราะว่า
อืมอืม
ขนาดมีชื่อเสียงอ่ะผมก็ยังโดนอีกนะ
เออ
อืม
ประมาณนี้
เคยมีแฟนเฟิร์นเคยบอกเฮ้ยอย่าทำเลยดีกว่าไหม
เออเออ
มัน
มันเหมือนเราอกหักซ้ำๆอ่ะโอ
เออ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 ใช่
้
คือทุกคนเนี่ยคือไม่อยากให้ทำ
ใช่
อืม
แต่ว่าถามว่าผมมันเป็นนักธุรกิจเป็นนักที่ว่าสร้างโอกาสตัวเอง
อืม อืม
เพราะนั้นคือผมก็ต้องเดินหน้าต่อไป
อืม
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราไปดูในเรื่องของรายได้โอเคผมเงินวันนี้เงินเดือนผม30,000 35,000ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วอีกกี่ปีผมได้ประมาณตีไว้7-8 หมื่นเกษียณ
เอออืม
อืม
แล้วอีกกี่ปีครับแต่ว่าถามว่าวันนี้ถ้าผมมีรายได้ตรงนี้มาเนี่ยวันนี้นี่ที่ผมบอกว่าวันนี้TVPOOLให้ผมคืออะไร
อืม
เออ
ผมให้ทั้งในเรื่องของไปเที่ยวก็คือแฟนกับลูกอีก 2 คนซึ่งจะ
อืมอ๋อ
เออเออเออ
ได้ไปวันสิงคโปร์นี่แหละวันที่
น่าใช่เดี๋ยวไป
เออเออเออ
12 ใช่ครับ
ด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่ามันไม่มีบริษัทไหนที่คำว่าเครือข่ายมันทำให้เราได้ไป
เออ
ต่างประเทศ
แต่ความหมายคือรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็มันคือมันรู้ว่าเสี่ยงก็ต้องเสี่ยงอ่ะ
มันคือช่วงหลังต้องพิจารณาแล้วครับ ช่วงหลังเราต้องดูว่ามันบริษัทไหนที่ จะ
มั่นคงต
ใช่ครั้บ
องมั่นคงนะฮะ
อ่าครับ
อืม
วันนี้พี่เก๋ก็มาเจอกับภูสตาร์ของเรานะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
เออ
สินค้าของภูสตาร์ของเราต้องบอกว่าวันนั้นไปที่เขาใหญ่ด้วยหรือเปล่าฮะไปด้วยกันใช่
ครับ ครับไป
ไอแคมปิ้งครั้ง
ไหมฮะ
ด้วยกันครับ
ล่าสุด
ไปด้วยกันนะฮะ
วันที่สี่ที่ห้าก็ไปอีกครับอ่า
เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะพี่
อ่า
ครับ
เก๋นะแต่ว่าที่แน่ๆนะคุณผู้ชมนะฮะพี่เก๋เราก็ไปนั่งฟังด้วยกันหมดเลยนะอาจารย์ดรก็อยู่ด้วยนะฮะ
ครับลองนั่งลองดู
สินค้าของเราแต่ละตัวแสดงว่าพี่เก๋เนี่ยสินค้าของภูสตาร์ทุกตัวเนี่ยพี่เก๋ได้ใช้หมดแล้ว
ใช้
อ่า
นะฮะตัวไหนที่พี่เก๋อยากจะ
หมดครับใช้หมดครับ
present ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ชมบ้างฮะพี่เก๋ฮะ
ตัวไหนบ้างฮะ
ตัวที่ผมใช้ในนี้คือตัวนี้ครับลดน้ำหนักเนาะ
ตัวอะไร
อ่าฮะ
อ่
ครับแพ
อ่าฮะ
า
นทีนนะครับ Compact Powder นะครับแล้วก็
ฮะ
เจ๊
ตัวที่ผมชอบมากนะครับ
เครื่องอบโภค
ฮะ
โทษนะครับ
แชมพูกับ
กับครีมอาบน้ำ
อ่าแต่
ครีมอาบน้ำ
อันนี้คือ
ของเราเป็นเจลอาบน้ำ
อันนี้มันสุดยอดนะเราใช้นิดเดียวเราใช้แค่นิดเดียวนะครับ
เออ
อืม
เราหอมมาก
เออเออเออ
เนาะ
ใช้ทั้งครอบครัวครับวันนี้ขนาดผมไม่ได้ใช้
จริงจริงเนาะ
ยังกลิ่นออกมาข้างนอกนะครับ
จริงจริงจริง
อ๋อหมายถึงว่าเราอยู่ข้างนอกนี้คือแฟนเราใช้ลูกใช้ก็
ครับ ใช่ครับ
หอมโชยมาเลยนะ
ใช่ครับ
อาจารย์ใช้บ้างหรือยังเนี่ยอาจารย์ใช้บ้างยัง
โอ้ ผมเสียดายของ
อาจารย์ใช้สิเราจะบอกอะไรให้นะตัวแชมพูตัวนี้ ทีแรกตอนนู้นเราใช้ผิดเพราะว่าเขาจะผสมของเกลือด้วยนะฮะจะมี
ครับ
อ่า
ส่วนสารสกัดจากเกลือด้วยต่ออุ้ยทำไมแชมพูมีเกลือวะอ๋อลืมไปว่าวันนั้นที่เราไปนั่งฟังเขาเนี่ยเนาะเขาบอกว่ามันจะมีเกลือมาจากจังหวัด
อ่า
ใช่
น่านใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช้เกลือสินเธาว์จังหวัดน่านครับ
เราก็ตกใจขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมใช่ไหมที่ประทับใจอย่างที่พี่เก๋บอกคือกลิ่นมันหอมมาก
อ่า
กลิ่นหอมมากครับ
อ่า
มันหอมเกินแชมพู
ครับ
กลิ่นมันหอมเกินแชมพูจริงๆคุณผู้ชมนะฮะ กลิ่นมันหอมแบบ luxury มันหอมแพงอ่ะนะฮะ
ปกติแชมพูจะไม่ค่อยหอมคืออยากคนอยากให้มีผมหอมต้องไปเสริมมาเอง
โอ้โหอ่ะคุณพูดต่อไปเลยขอดมแชมพูอย่างเดียวก่อน
อ่า ครับแล้วก็ที่ไอ้ที่ของเราที่เราชอบไอ้ตรงนี้นะ
<laughs> ขอดมแชมพูก่อน หอมหอมมาก
สิ่งที่เราคุยได้คือเราไม่มีสารที่สารต้องห้าม
หอมมากหอมมาก
ถูกต้องครับ
ในเครื่องใช้เช่นถ้าเกิดเอ่ยชื่อมาทุกคนรู้ว่าสารพวกนี้ต้องห้ามเช่นพาราเบนเนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วก็แอลกอฮอล์ถ้าเกิดมีมากก็จะทำให้ผิวแห้งอ่ะแล้วก็ไม่ผสมสีมากแล้วก็ที่สำคัญคือซิลิโคนไม่มีคือบางอย่างบางสิ่งบางอย่าง
อ่า
อืม
ที่มันผสมแล้วมันเกิดผลข้างเคียงเนี่ยที่เขานิยมของเราไม่มีอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ตัวแพคเกจจิ้งนะฮะนุ่มนิ่มนะฮะนุ่มนิ่มเหมือนจับหน้าอกเลย
สวย ครับ
แล้วเราจะกล้าตัดไหมฮะ
<laughs> อะไรฮะ
ปกติคนที่ประหยัดบางทีเขาชอบตัดแล้วโกยมา
อาจารย์เราใช้ตลอดตัว
อืม
อ่า
นี้มันสครับผิวแล้วมันดีเ
เออ
มันชุ่มชื่น
มื่อก่อนเคยใช้เกลืออีกยี่ห้อหนึ่งก็ไม่ขอพูดถึงนะฮะเวลาสครับเสร็จปั๊บเนี่ย
ครับ
อืม
ขนาดจุดที่ด้านที่สุดฉันยังแสบเลยนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่แสบเลยนะฮะแล้วก็กลิ่นหอมแล้วหอมแบบอ่อนๆแล้วเซลล์ผิวเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะพี่เก๋นะว่า
อ๋อ เออ อืม
ใช่ครับ
มันผลัดเลย
ครับ
มันผลัดเซลล์ผิวจนแบบว่าพอเอาน้ำลงเสร็จปั๊บ
ใช่
เทียบแขนสองข้างรู้เลยว่ามันผลัดจริงๆมันไม่โกหกแล้วไม่แสบผิว
ครับ
เรื่องเกลือหรือสครับเนี่ยอย่างที่คุณเต๋าบอกว่ามันจะมีบางคนกลัวว่าถ้าเกิดขัดแรงจะแสบใช่ไหม
หอม
ใช่
ของเรานี่พวกนั้นคือไม่มีตรงนั้นไม่บาดคือเม็ดสครับนี่จะไม่บาดผิว
ใช่ครับใช่ครับนุ่ม
ละลายไปในตัว
เขาจะละลายเขาจะละลายแล้วก็เป็นเม็ดละเอียด
ใช่ครับ ละเอียดมาก
ครับ
เป็นเม็ดละเอียดต่อไปซื้อมาอาจารย์แต่ลองหมดทุกยี่ห้อแล้วนะลองหมดทุกยี่ห้อหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่
ครับละเอียดมาก
อ่า
ย ขนาดจุดที่ด้านที่สุดมันยังแสบเลยอ่ะแต่อันนี้ไม่รู้สึกเลยอ่ะรู้สึกสบายผิวแล้วหอมละมุนน่ะ
นะ ที่คุณเต๋าย้ำว่าจุดที่ด้านสุดที่ด้านสุดคือตาอ๋อนึกว่าหน้านะนึกว่าแบบว่าบางคนว่าไปทางโน้นอ่ะเห็นย้ำไงเห็นย้ำว่าส่งมุกมาให้
สอง
เออ
อาจารย์
ผม
หอมมาก
พูดอย่างนี้เอาตบตัวดีกว่า
ผิวเด้ง
ไม่ก็เห็นย้ำมันก็ว่าไอ้ส่งมุกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
เนอะแต่ก็ลืมไปว่าหน้ากันแล้วก็ด้านเนอะ
หอมมาก หอมมากเลย
แต่ว่าไม่แสบไม่อะไร
ครับ
ไม่แสบไม่แสบไม่แสบแล้วก็เขาจะละลาย
อืม
แล้วก็มันจะผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนแต่แปลกตรงที่ว่าเวลาเปรียบเทียบเนี่ยไอ้ตรงที่ขัดเนี่ยมันจะใสสว่างแต่ตรงที่ไม่ได้ขัดเนี่ยมันจะคล้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่บอกเลยว่าสินค้าเขาแต่ละตัวเนี่ยมีนักวิจัยเจ้าของโรงงานและก็กว่าจะผลิตออกมาเนี่ยลองแล้วลองอีกเหมือนบางช่องเขาคัดแล้วคัดอีกถูกต้องไหมพี่เก๋
เออ อืม ครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่า
แต่อันเนี้ยลองแล้วลองอีกลองจนกว่าจะพอใจลองจนกว่าจะดีนะฮะทุกตัวนะฮะ
หลอดดำหลอดดำย้ำนิดหนึ่งนะหลอดดำเป็นแชมพูเนี่ยตอนนี้เรามีสูตรเดียวนะสูตรเดียวคือบางคนถ้าเกิดผมแห้งมากก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะเพราะเราเป็นสูตรผมมัน
อ่า
ถ้าเกิดคนมีผมแห้งหนังศีรษะแห้งก็อย่าลองได้ถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็รอสูตรใหม่ที่เราจะมาแต่นี้สูตรผมมันก่อน
อื ม หอมมากหอมมาก ครับหอมมาก ครับ
ครูชอบตัวไหนรู้ไหมชอบตัวเนี้ยชอบ
นะ
หอ
มาก
แชมพูผมมัน
มมากหอมมากครับ
มันหอมมากมันหอม
เออ
อ่า
เวอร์เกินชมพู
มัน มันเป็นหอมที่มันนุ่มนวลมันเย้ายวนนะครับ
อ่า อ่าอ่า
มัน
อืมหอม
อ่าฮะ
หอมเย้ายวนมันหอมยั่ว
อืม อ่า
มันหอมยั่วเพศ
เออนี่
มันหอมยั่วเพศคุณผู้ชมอยากจะรู้คุณต้องมาใช้เองอ่ะเต๋าก็พูดได้แค่นี้
ครับ
เพราะว่าเต๋าใช้เสร็จปั๊บเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยทำไมมันหอมอย่างนี้วะหอมมากนะฮะแล้วก็เวลาใช้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ผมเนี่ยเขาบอกว่าคนผมเป็นหงอก
อืม
ครับ
ผมเป็นหงอกใช่ไหม
ใช่ผมกำลังเริ่มแล้วนะครับ
อ่ะ
ผมงอก
มันจะทำมาลดผมหงอก
ลดผมร่วง
ใช่ครับ
ลดผมร่วง
ไอ้ที่
อาจารย์พูดไปมันหอมมากดมก่อน
นะฮะอันนี้ตกลง
หอม หอม
คุณติดไม่เห็นแต่ดมเห็นดมทินเนอร์ดมกาวเนี่ยอันนี้คุณติดแชมพู
นี่ดมแชมพู ดมแชมพูอ่ะมันหอมจริงๆอ่ะ
เออ เขาเป็นกลิ่นน้ำหอมระดับเหมือนพวกที่ว่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์หมดเลย
พี่ติ๋มบอกว่าคัดแล้วคัดอีกบางช่อง
เดี๋ยวอย่าทำตาหวานอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่ามันเป็น
ไม่มันไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ทินเนอร์
<laughs> เออ เออ
มันหอมมากคุณผู้ชมจริงๆมันหอมเวอร์เกินชมพู
ครับ
อ่ะอีกตัวหนึ่งค่ะอีกตัวหนึ่งที่พี่เก๋ทานก็คือตัวแพ
เออ
อ่าก็คือแพนทีนครับ
นทีนนะ
ทีนอันนี้ PDF
เรากินเวลาใช่ครับอันนี้คือผมกินตอนเช้า
อือหือ
อ่า
ตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยง
อ่า
ครับ
เตากินหลังออกกำลังกายตัวแพนทีนตัวนี้
ครับ จริงๆตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเน้นก็คือกินเพื่อให้
ไม่หิว
ไม่หิวนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าเขาเป็นตัวที่หยุดการอ้วนก็คือการที่เราอ้วนเนี่ยเพราะเรากินตลอด
เรากินเยอะ
เรากินอุ่นกินนี่ถูกต้องไหมพี่เก๋อาจารย์พอเสร็จทีนี้เนี่ยเขา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
กินตัวนี้
จะหยุด แล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยจะเป็นชาเขียว
ครับหอมมากอร่อยมาก
นะฮะชงนะอร่อยนะฮะกินไปเสร็จปั๊บเนี่ยคุณจะอิ่ม
ครับอร่อยมาก อิ่มเลยครับ
คุณจะอิ่มแล้วก็คุณจะไม่หิวแล้วคุณจะไปออกกำลังกายต่อได้อีก
อิ่มแล้วคือแคลอรี่น้อย
ถูกต้องครับ
ความหมายคือ ไม่ใช่ของเราว่ากินแล้ว burn เผาผลาญไขมันออกมานุ่มกระจุยกระจายไม่ใช่นะ
ใช่ครับ ปลอดภัย ครับ
เรากินเพื่อให้ท้องอิ่มแล้วทำให้เราไม่กินจุกจิกไม่กินข้าวเยอะ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
แต่ทั้งที่กินท้องอิ่มเนี่ยไม่ใช่แค่อิ่มท้องมันได้โปรตีนเยอะมาก
เป็นโปรตีน
ถูกต้อง
ไปดูในของเราแบบโปรตีนเพียบเลย
จากพืช โปรตีนจากพืชนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าการที่ร่างกายกินโปรตีนเยอะเหมือนเพิ่มเตาเผา
ถูกต้อง
แต่เราไม่ได้เน้นเผาผลาญนะแต่ว่าเราเน้นอิ่มท้องแล้วได้ประโยชน์ไม่หิวโหยออกกำลังกายได้ด้วย
ทุกวันนี้2 วันกินทีหนึ่งเพราะมันอิ่ม2 วัน
ตัวนี้
มันอิ่ม2 วันเลยอ่ะ
พี่เต๋อครับตัวนะตัวนี้เนี่ยคือแพนทีนเนี่ยบางคนป่วยครับไม่มีกำลัง
อ่า อ่าฮะ
เหนื่อย
อืม
พอเขากินตัวนี้เหมือนมีพลังครับ
ใช่
มันช่วยได้เยอะ
อ๋อ
เขาถึง
โปรตีน
ได้บอกว่าคนที่กำลังลดน้ำหนักพูดง่ายๆนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
ครับ
กินตัวนี้ไปเสร็จปั๊บเนี่ยทำไมไปวิ่งออกกำลังกายได้อีกวะทำไมไปยกเวทได้อีกทำไม
อืม
ใช่ครับ
ไปเดินออกกำลังกายได้เหมือนปกติเพราะ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าเขาให้พลังงานแต่ไม่อ้วนและที่สำคัญทำให้ไม่หิว
ครับผม
ถูกต้องครับ
แล้วก็
นะอ้าวตัวต้านแก่ได้ทานไหมฮะ
ต้านแก่นี้ลอง ยัง
อร่อยอร่อยครับใส่น้ำเย็นนี่อร่อย
ละ อันนี้สองตัวนี้คือชงน้ำปกติหรือน้ำเย็นก็ได้นะสองตัวเนี่ยสองตัว
น้ำเย็น ถูกต้องครับ
ไม่เอาน้ำร้อนนะฮะน้ำร้อนนะฮะ
ฝั่งนี้ น้ำร้อนอีกกลุ่มหนึ่ง
ถูกต้อง
วันนี้ยังไม่โชว์วันนี้โชว์กลุ่มน้ำปกติ
เออไม่เจอ
ถูกต้องค่ะนะฮะตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นอะมิโนนะคุณผู้ชมนะต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยเป็นส้มยูสุ
ครับ เจ้าแรก
ถ้ากินทุกวันได้ยิ่งดี
ชะลอความแก่
ก็คือต้านแก่จากภายในออกมา
คือเราเอาง่ายๆเรากินข้าวอ่ะ
อร่อยมัน ครับ
อ่า
ข้าวมันโดนน้ำลายเราเสร็จปั๊บมันเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลอ่ะ
อ่า
น้ำตาลเนี่ยเป็นสาร antioxidant คือทำให้เราแก่เกินวัยก็คือชรา
อ่า อุ้ย โอ้โห
ตัวนี้จะไปดักจับไม่ให้เกิดการเรียกว่าไม่ให้มันแก่
ครับ
โอ้
นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยที่เอามาขายเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเจ้าของเนี่ยนะฮะเจ้าของโรงงานเนี่ยมาเองเลยมาอธิบายให้พวกเรา
ครับ อืม
ถูกต้องครับ
ฟังนะพี่เก๋เนาะ
หน้าที่งานที่
ถูกต้อง
นะฮะ
ผ่านมา
ครับที่
พี่เก๋นี่ตัวไหนที่พี่เก๋ใช้และประทับใจมากที่สุดฮะใน 4-5 ตัวนี้
ก็คือผม ต้องใช้ทุกตัวแล้วประทับใจทุกตัวเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราไปสื่อสารนะครับในการแนะนำสมาชิกเข้ามาเนี่ย
ฮะ
เออ
เราต้องบอกเขาได้ว่าวันนี้ตัวนี้ใช้ดีไหม
เออ
ถ้าเราวันนี้เราไม่ใช้ตัวไหนเนี่ยคือเราไปบอกคนไม่ได้เพราะฉะนั้นเครือข่ายเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ครับ อ่า
ใช่ไหมเครือข่ายที่สำคัญมากคุณต้องใช้ก่อนสินค้า
ครับผม ใช้ก่อนให้รู้แล้วให้รู้จุดเด่นแล้วก็ให้รู้จุดคือ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ
หอม
ผมไม่เรียกจุดด้อยนะให้รู้จุดเด่นและก็ข้อจำกัดเช่นอย่างที่หลอดสีที่คุณเต๋ากำลังติดตรง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
หอมมากหอมมาก
นั้นน่ะ อันนั้นเป็น ย้ำนะว่าจุดเด่นก็คือทุกอย่างลดผมงอกอะไรแต่จุดจำกัดข้อจำกัดคือสูตรผมมันย้ำนะ
ผมมัน ถูกต้องครับ
น่า
ผมแห้งอย่าเพิ่งลองเยอะนะ
หอมมาก
ถูกต้องครับ
อ่ะช่วงนี้นะที่คุณเต๋ากำลังดมเนี่ย
สุดท้าย ให้พี่เก๋เนี่ยนะเชิญช
เชิญชวนท่านผู้ชม
วนนะฮะเชิญชวนหน่อยฮะ
ครับ ในนามของทีวีพูลเนาะ ผมก็อยากให้
หอมมาก
สมาชิกทุกคนหรือว่าคนที่กำลังดูรายการนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ก็คืออยากให้ ลองเปิดใจของพูสตาร์ของเรานะครับซึ่งวันนี้สินค้าเราเนี่ยเป็นแบบพรีเมียมนะครับซึ่งราคามันหลักร้อย
ถูกต้อง
ทุกคนสามารถจับต้องได้เพราะฉะนั้น
ต้อง
สินค้าที่มันเข้ามาใหม่ก็ตัว ฮอกเก็ตนามูเนาะตัวนี้นะ
ใช่ฮะ
ตัวนี้
ครับใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ตัวกล่องเล็ก
ตัวนี้กำลังเข้ามาคนที่ชอบดื่มสายดื่มเพราะฉะนั้น
อืม
สินค้ามีให้เลือกทั้งใช้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้เราไปซื้อที่ห้างเราก็ไม่มีรายได้กลับคืนมา
อืม
ถูกต้อง
ครับ
แล้ววันนี้ผมบอกว่าวันหนึ่งเดือนหนึ่งพี่เต๋านับ เราใช้เท่าไหร่ต่อเดือนของใช้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเราใช้ตลอด
เพราะนั้น วันนี้ไม่ต้องคิดเลยว่าวันนี้มันเป็นธุรกิจเรานะเป็นธุรกิจแล้วผมอยากเชิญชวนเข้ามาทำธุรกิจเพราะว่ามันไม่มีอาชีพไหน
อืม
ที่มีรายได้หลักแสนหลักล้าน
ครับ
ครับ เพราะนั้นคือผมอยากเชิญชวนนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับเข้าไปไลน์ของทีวีพูลหรือติดต่อนักธุรกิจ
พูสตาร์
ครับ
หรือในเฟซ
หรือภูสตาร์ของเรานะครับตรงนี้
ในเฟซก็ได้
ติดต่อพี่เก๋ก็ได้นะ
ครับ หรือติดต่อผมนะครับ
สายกาฬสินธุ์สารคามติดต่อได้เด้อ
เกษมสันต์ประโพธิ์ทังครับจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่ง
เออ ครับผม
วันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทางภูสตาร์ของเราที่ให้โอกาส
ครับ
ได้มาเปิด ในเรื่องของสินค้านะครับเรื่องสินค้าเรื่อง ทุกอย่างที่เราได้สัมผัสได้มาสื่อให้กับผู้ชมได้รู้ว่าวันนี้เราได้ใช้สินค้าแล้วมันดีจริงๆครับ ดีมากๆครับ
นะฮะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมนะใคร้อยากจะใช้สินค้าที่คุณภาพเรากล้าพูดค่ะเพราะว่าเราคุยกับเจ้าของโรงงาน
โอเคโอ
ครับ
เออ
เราคุยกับนักวิจัยมาหมดนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าไปสั่ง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 ให้เขาผลิตไม่ใช่นะฮะ
ครับ อืม
ครับ
ทำแล้วทำอีกคัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้สินค้าออกมาแต่ละตัวนะฮะ
ครับผม
วันนี้รายการของเราศาสตร์ชีวิตออนไลน์ต้องขอขอบคุณนะพี่เก๋มากเลย
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะที่ให้เกียรติกับเราบินตรง
ครับ
ขอบคุณครับ
มาเลยจากมาจากไหนนะกาฬสิน
ครับ กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะฮะ
ธุ์นะฮะขอบคุณมากเลยฮะติดตามเราได้นะอาจารย์นะฮะ
ครับ
ใช้ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของTVPOOL
ครับ
เรานะข่าวชาวบ้านหรือใครจะดูเพื่อดูย้อนหลังดูก็ถ้าเกิดใครดูแล้วก็อย่าลืมนะดูอย่าดูเฉยๆกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้หน่อยนะฮะแล้วก็เผื่อคนจะได้รู้จากสินค้าเราว่าของเรานี้ดียังไงบ้างไม่เชื่อมาดูได้มาด้วยตัวเองที่นี่ก็ได้หรือ
ครับ
ลาดพร้าว 101
เข้าไปเช็คในเพจใน Facebook เราก็ได้นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีคร
สวัสดี
ครับครับ
ับ
ครับ
พี่ตาครับ
คนเราต้องทำตามศาสตร์ชีวิต